เฮ้อ ที่นี่ มันที่ไหน ดูไม่เหมือนกับญี่ปุ่นเลยแฮะ แล้วที่นี่มันอะไรกัน แล้วเราเป็นใครกัน เพื่อ อะไรเนี่ย หน้าต่างโปร่งแสงอย่างนั้นเหรอ ต่างโลกขอยินดีต้อนรับ ต่างโลกงั้นเหรอ ถูกต้อง นี่เป็นผลมาจากการจับฉลาก และนายท่านก็เป็นผู้ชนะ ก็เลยได้มายังโลกใบนี้ ใครกำลังพูดอยู่กัน และความทรงจำของนายท่านก่อนจะมาก็ได้ถูกลบ แต่ ไม่ต้องเป็นห่วงไป เพราะข้าได้รับการยินยอมจากนายท่านแล้ว เฮ้ ยินยอมอะไรกันฟะ ที่นี่คือโลกแห่งดาบและเวทมนต์ นี่ได้ยินฉันไหมเนี่ย เอาละ ตอนนี้นายท่านจะได้รับ skill ที่เลือกไว้ก่อนหน้านี้ ลองเปิดหน้าต่างขึ้นมาดูสิ หน้าต่างนี้ละมั้ง ชื่อเควิล นักอัญเชิญเลเวล1 มนุษย์เพศชาย อายุ 23 ฉายาไม่มี HP 10/10 MP 20/20 ความแข็งแกร่ง 1 ต้านทาน 1 ความว่องไว 3 พลังเวท 5 โชค 4 skill เวทอัญเชิญ S rank เวทสีเขียว F rank skill ประเมิน S rank เติบโตอย่างรวดเร็ว skill point คูณ 2 แบ่งค่าประสบการณ์ เควิล นี่คือชื่อของฉันสินะ เหมือนกับเกมเลย อย่างนี้แสดงว่าฉันคือนักอัญเชิญที่มี skill อัญเชิญและประเมิน S rank สินะ ระดับของ skill ยิ่งเยอะก็ต้องใช้ point มาก งั้น S rank อาจจะเป็นระดับสูงสุด อย่างนี้ฉันก็ต้องใช้ skill point เยอะตามนะสิ เราจำอะไรไม่ได้เลย ขอฉันดูข้อมูล skill หน่อยสิ skill อัญเชิญ rank S เป็นความสามารถที่จะสามารถทำข้อตกลงกับคู่พันธสัญญาได้ คู่พันธสัญญาจะได้รับพลังเวทจากผู้ร่าย skill พวกนี้สุดยอดไปเลย ไม่อยากจะนึกเลยว่าเมื่อกี้เลเวลเพิ่มขึ้นจะเป็นยังไง ดูเหมือนว่าฉันต้องทำพันธสัญญาก่อน ถึงจะเรียกอสูรออกมาได้ แล้วอะไรคือการส่งถ่ายพลังเวทจากผู้อัญเชิญ ในตอนที่ทำพันธสัญญาเป้าหมายนั้นจะกลายเป็นภาชนะพลังเวทและผสานเข้ากับตัวนายท่าน ในการเรียกใช้เวทอัญเชิญแน่นอนพลังเวทก็จะต้องถูกใช้ไปในระหว่างอัญเชิญอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง นั่นเรียกว่าการส่งต่อพลังเวทเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง ขอบคุณสำหรับคำอธิบายคุณเมนู ถ้างั้นเรามาเริ่มต้นจากเมืองที่อยู่ใกล้ๆก็แล้วกัน นี่มีกิลด์นักผจญภัยอยู่ มันก็คงดีถ้าเราไปลงทะเบียนเอาไว้ ฮ่าฮ่าคิดว่าคุณจะต้องให้คำแนะนำ งั้นคุณเมนูจะไปกับฉันด้วยหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนนายจะไม่มีความทรงจำอะไรเหลือเลยนะ งั้นก็ดูนี่ ชื่อเมฟิน่า ข้อมูลลับ ข้อมูลลับ เพศหญิง อายุ 1,276 ปี ข้อมูลลับ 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 แล้วก็ข้อมูลลับ ขี้เกียจอ่านแล้วครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ที่มีคนชวนเทพอย่างฉันมาเป็นข้ารับใช้ อะไรนะ่ะ เทพอย่างนั้นเหรอ งั้นก็ขอฝากตัวก็แล้วกันนะ ก่อนที่ฉันจะมาที่นี่ได้ไปทำอะไรไว้กันเนี่ย นายท่านน่ะ ไม่มี point มากพอที่จะอัพ skill ที่ต้องการได้ ดังนั้นนายท่านก็เลยแลกเปลี่ยนความทรงจำเพื่อแลกกับ skill point หลังจากนั้นฉันคือเทพที่ทำหน้าที่เรื่องสัญญากับนายท่าน ฉันได้ตกหลุมรักเธอ เพราะฉะนั้นได้โปรดไปกับฉันด้วย ถึงความจำของฉันจะหายไปแต่แน่นอนฉันก็ยังคงรักเธอ หยุดเถอะนะ เดี๋ยวสิ ถ้าฉันได้ทำพันธสัญญา แสดงว่าฉันสามารถเรียกเธอออกมาได้สินะ เมลฟิน่า เกี่ยวกับเรื่องนั้น ตอนนี้น่ะเป็นไปไม่ได้ เลเวล 1 อย่างนายท่านไม่มีพลังเวทเพียงพอที่จะอัญเชิญข้าได้ มันยากเกินไปที่เรียกว่าเทพ ก็ MP ของฉันมีแค่ 20 เองนี่นะ ฮ่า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 ทำพันธสัญญากับเทพเพื่อแลกเปลี่ยนความทรงจำให้เป็น skill งั้นอย่างแรกที่ควรทำก็คือการเพิ่มเลเวลเพื่อที่จะสามารถอัญเชิญเธอได้ นั่นแหละคือเป้าหมายของฉันในตอนนี้ ฉันจะตั้งตารอดูความสำเร็จและคำสารภาพรักของนายท่านนะ เรื่องนั้นช่วยลืมๆมันไปเถอะ เห็นนั่นหรือเปล่า นั่นแหละคือเมืองเริ่มต้นของนายท่าน นี่แหละ นี่แหละ มาถึงกิลด์นักผจญภัยแล้ว สุดยอดไปเลยแฮะ บรรยากาศแปลกๆ นี่มันอะไรกัน ก็ไม่รู้สินะ ขอบคุณที่อดทนรอค่ะ นี่คือการ์ดยืนยันตัวตนของคุณ แต่ว่าอาชีพของนายท่านคือนักเวทสีเขียว เธอเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าอาชีพนักอัญเชิญนั้นหาได้ยากมากในประเทศ ฉันเพียงแค่อยากอยู่อย่างอิสระในโลกนี้น่ะ F Class นี่มันหมายความว่ายังไงกันล่ะครับ เดี๋ยวฉันจะอธิบายระบบของกิลด์ให้เอง นี่คือคลาสทั้งหมดของกิลด์นักผจญภัย คุณเควิลนั้นเพิ่งจะได้เข้าสู่กิลด์ก็เลยอยู่ในระดับ F Class ที่กิลด์นี้นักผจญภัยจะสามารถรับภารกิจได้ โดยจะแบ่งแยกระดับของนักผจญภัยแปะไว้ที่บอร์ดกิลด์ แสดงว่าผมสามารถรับภารกิจระดับ F ได้สินะ คุณสามารถทำได้ถ้าภารกิจนั้นไม่สูงกว่าแรงค์ของคุณ แต่ถ้าคุณทำภารกิจพลาด ก็ต้องจ่ายค่าเสียหาย ค่าชดเชย เป็นต้น แปลว่านักผจญภัยระดับต่ำไม่สามารถรับภารกิจระดับสูงได้สินะ มีภารกิจอยู่ 4 ประเภท กำจัด คุ้มกัน เก็บรวบรวม ตามหาคนหาย ถ้าทำภารกิจระดับ C สำเร็จ 10 ครั้ง ก็สามารถเลื่อนไปเป็นระดับ C ได้ ยังไงก็ตามตั้งแต่คลาส C ขึ้นไปจนถึง A จะมีบททดสอบให้ทำเพิ่มระดับนะคะ กรุณาจำไว้ด้วย เข้าใจแล้ว แล้วมีภารกิจอะไรที่เหมาะสำหรับมือใหม่บ้างล่ะ ค่ะ สำหรับงานแรกก็ เฮ้ยยะ ท่าไม้ตาย ฟาดแม่ม เฮ้ย กระเด้งกระดอนกระดึงกระดัง อีน่ารัก กำจัดบูสลาม3ตัว เป็นภารกิจพื้นฐานเลยนะเนี่ย ฉันอุตส่าห์ซื้อไม้คทามาด้วยเงินทั้งหมดที่มี ถึงจะไม่สามารถใช้ในการต่อสู้ระยะประชิด แต่ด้วยพลังเวทในตอนนี้ก็ยังพอได้อยู่ ฉันต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ ไม่งั้นสำหรับคืนนี้ก็ไม่มีที่พักและข้าวเย็น ทำไมไม่ลองใช้สกิลประเมินดูล่ะ ถ้าเป็นสกิล rank S ไม่มีปัญหาเรื่องเลเวลอยู่แล้ว แม้ว่าศัตรูจะเลเวล 100 หรือมากกว่าก็ตาม ถ้าฉันเจอพวกนั้นล่ะนะ แต่เดี๋ยวสิ แล้วทำไมตอนที่ฉันดู status ของเธอ มันถึงขึ้นว่าข้อมูลลับหมดเลยล่ะ ฟูฟูฟู ก็เพราะฉันเป็นเทพยังไงล่ะ ยังเหลือ HP อยู่ 3 ถ้าสมมุติเป็นมอนสเตอร์ที่ไม่เข้าใจภาษามนุษย์ ลองทำให้มันอ่อนแอลง แล้วจะสามารถทำพันธสัญญากับมันได้ ได้ ฉันจะลองดู เชื่อมโยงพันธสัญญา คิมูจินะ เดินเซไปเดินเซมา รู้สึกเจ็บไปหมดทั่วร่างเลย แบบนี้จะไม่เป็นไรแน่เหรอ นี่เป็นผลมาจากการสูญเสียพลังเวทไปเป็นจำนวนมากยังไงล่ะ ค่าตอบแทนในการทำพันธสัญญาคือการใช้พลังเวทไปครึ่งหนึ่ง ไม่เกี่ยวกับว่าสำเร็จหรือไม่ ไม่เห็นบอกกันก่อนเลยนี่ ชุงชิงชุงชิงแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าสำเร็จไหมล่ะนั่นน่ะการทำพันธสัญญา ยินดีด้วยสำเร็จแล้วนะ แล้วจะให้ทำยังไงต่อ ดูเหมือนว่าข้ารับใช้ใหม่จะยังไม่มีชื่อ ทำไมนายท่านไม่ลองตั้งชื่อให้มันดูล่ะ เอิม โคโตะ โคโตะล่ะ ว่าไง เอะ รู้สึกได้เลยแฮะว่านายกำลังดีใจอยู่ใช่ไหมล่ะ นายท่านสามารถควบคุมข้ารับใช้โดยที่ไม่ต้องพูดคำสั่งออกมาได้ ว้าว งั้นก็เหมือนการพูดคุยของฉันกับเธอเลยนี่ สะดวกสำหรับการควบคุมเลยแฮะ มีประโยชน์ใช้ได้เลย ต่อไปก็ งั้นล่ะก็จงออกมา โคโตะ กิ้วกิ้ว อัญเชิญสำเร็จ กิ้วกิ้ว ในการทำพันธสัญญากินพลังเวทของฉันไปครึ่งหนึ่ง และอีกบางส่วนไปกับการเรียก แสดงว่าฉันสามารถใช้เวทได้อีกเพียงแค่ครั้งเดียวสินะ กิ้วกิ้วกิ้ว เฮ้อจ้าท่าหลบแบบพระเอก ยังมีตัวอื่นอีกเหรอ นายท่าน รู้แล้วน่า โคโตะฝากจัดการอีกตัวหนึ่งที แล้วก็อย่าลืมเหลือแกนเวทไว้สำหรับภารกิจด้วย กิ้วกิ้ว ท่าพิฆาตมารสลาม ปล่อย ปล่อยอะไรไม่รู้ที่รู้ปล่อยออกมา ปล่อยแขนปล่อยขาแล้วกัน ปล่อยแขนปล่อยขาอย่างนั้นเหรอ น่าสนุกดีนี่ แรง F เวทสีเขียว ทลายฟ้าสยบปัตตภีคมมีดวายุ ตึกตึกตึง ไปเลยโคโตะ ยากิ้วกิ้วจับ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 ความเร็วต่างจากตอนที่เรียกออกมาครั้งแรกเลย ลองใช้ skill ประเมินไปที่โคโตะอีกครั้งดูสิ ชื่อโคโตะดูสลามเลเวล1ไร้เพศ 0 ปี ฉายาไม่มี HP 105/105 บวก 100 MP 100/100 บวกอีก 100 ความแข็งแกร่งมากกว่าพระเอก ความสามารถต่างๆมากกว่าพระเอกละกันนะ บ๊ายบาย เพิ่มขึ้น 100 ทำไมถึงเพิ่มเยอะขนาดนั้นกันล่ะ ถ้าเป็น skill C rank หรือ B rank จะเพิ่มเพียงแค่ 10 ถึง 20 เท่านั้น งั้นเหรอ ด้วย skill เวล1เนี่ยนะ มันเรียกว่าโกงได้ไหม ค่าตอบแทนแค่นี้คงพอสำหรับนักผจญภัยอย่างเราแล้วแหละ วันนี้จะพักที่ไหนดีนะ นั่นมันอะไรน่ะ พวกทาสงั้นสินะ เออ เออ น่ารักไวยใสคิมูจิมากเลย เออทำไมถึงสวยและน่ารักขนาดนี้ เออเฮ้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 อเจ้านี่ตาถึงจริงๆ นี่คือ Half Elf ที่หาตัวจับได้ยาก หล่อนดูเหมือนจะอ่อนแอแต่กลับเป็นของชั้นเยี่ยม ยิ่งไปกว่านั้นด้วยราคานี่ ไม่มีอะไรคุ้มค่าไปมากกว่านี้อีกแล้ว มาทางนี้สิพ่อหนุ่ม มีแต่สินค้าดีๆทั้งนั้นเลยนะ นายท่านกำลังคิดอะไรอยู่งั้นเหรอ เฮ้ยอยากได้ ไม่มีอะไร ด้วยเหตุนี้ มุมมองชีวิตของเราในฐานะผจญภัยก็ได้ถูกเปลี่ยนไป ตอนที่2 Level Up ชุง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 ชิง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  โอ้ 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 นี่มันหรือว่า ใช่ที่เหมือนอยู่ในเกม ใช่ไหม เมฟิน่า ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ นายท่าน level up แล้ว เย้ ทีนี้ก็เลือก skill จากหน้าต่าง status นายท่านสามารถใช้ point ที่ได้รับมาอัพ skill ใหม่ก็ได้ แต่ว่า ค่ะ ไอ้หน้าต่าง status ในโลกนี้มันถูกบังคับใช้อย่างอิสระเลยอย่างนั้นเหรอ ค่ะ แต่แค่นึกคิดก็ขึ้นมาแล้ว มันก็จะปรากฏออกมาให้เห็น แต่ถ้าต้องการดู status ของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ต้องใช้วิเคราะห์สินะ โลกใบนี้ค่อนข้างคล้ายกับเกมในโลกเสมือนเลย ถ้าเราเกิดมาบนโลกใบนี้ อาจจะไม่มีตัวช่วยเหล่านี้ก็ได้ ปี๊บ เควิล level up นักอัญเชิญเลเวล 2 มนุษย์เพศชายอายุ 23 ปี ฉายาไม่มี HP 20/20 บวกเพิ่มมาอีก 10 MP 23/35 บวกเพิ่มมาอีก 20 status ต่างๆน้อยกว่าโคโตะ ได้รับ skill point 100 โย่ ดู status ที่เพิ่มขึ้นมานี่สิ คงจะเป็นผลจาก double skill point กับการเติบโตอย่างรวดเร็ว 2 เท่าสินะ และไหนจะยังใช้ skill point อีก 1,000 เอ้ย 100 สิ ไหนลองเพิ่ม skill หน่อยดีกว่า หืม ทำไมมันเยอะขนาดนี้ฟะ แต่ถ้า skill ต้องได้รับการปลดล็อกก่อน ถ้าไม่ไขก็ไม่สามารถอัพ skill เพิ่มขึ้นมาได้อีกเช่นกัน แต่ว่าทำไม point ที่ใช้ในการเพิ่ม skill ถึงน้อยกันล่ะ ระดับ F ใช้เพียงแค่ 10 เท่านั้นเอง นั่นเป็นเพราะปกติแล้วเมื่อ level up จะได้ skill point เพียงแค่ 5 point เท่านั้น ดังนั้นแล้วเพียง skill ระดับ F ก็เยอะพอตัว แค่ 5 อย่างนั้นเหรอ แสดงว่าฉันได้มา 100 หลังจากเลเวลเพิ่มขึ้น แม้ว่าจะคำนวณด้วย skill double skill point แล้วมันก็ไม่น่าจะมากขนาดนี้ ถึงงั้นนายท่านก็ต้องอัพระดับ skill จากต่ำๆขึ้นไปสูงเรื่อยๆอยู่ดี ดังนั้นแล้วจำนวน point ก็ต้องใช้ทั้งหมดจากระดับ F ไป S คือ 1,270 นั่นแปลว่าคนปกติทั่วไปที่เลเวล 100 จะต้องมี skill ระดับ B ถูกต้อง แต่ฉันได้รับ skill ระดับ S มาถึง 2 โดยที่ยังเลเวล 1 นั่นก็เพราะว่านายท่านแลกเปลี่ยนความทรงจำกับมันยังไงล่ะ เป็นแบบนี้เองสินะ แปลว่าคนอื่นๆที่มายังโลกใบนี้ก็อาจจะใช้วิธีเดียวกันก็ได้ ชักสงสัยแล้วสิ แล้ว skill ที่นายท่านจะอัพเพิ่มขึ้นมาคืออะไร อ๋อ เรื่องนั้น ก็คงเป็นนี่ ปกปิด เนื่องจาก skill ของฉันมันต่างจากคนทั่วไป skill นี้เอามาก็เพื่อไม่ให้คนอื่นจับได้ว่าฉันเลเวลต่ำ นั่นละถึงเลือกมันมา หมายความว่าจะใช้เพื่อปกปิดสถานะของตัวเองอย่างนั้นสินะ ถูกต้อง จะใช้ point ทั้งหมด 70 point จาก 100 point เพื่อใช้ skill นั้นอยู่ที่ระดับ D ที่จริงฉันต้องอัพให้ไปถึงระดับ B โดยเร็ว โคโตะเองก็ดูเหมือนจะเลเวลเพิ่มขึ้นเช่นกัน ไหนขอตรวจสอบดูหน่อยดีว่ามี skill อะไรใหม่เพิ่มมาบ้าง New ดูดซับระดับ F ต้องการใช้ skill point 10 ดูดซับเวทมนต์แล้วเปลี่ยนให้กลายเป็น HP สามารถใช้โจมตีเป็น damage เวทได้ การเพิ่มระดับ skill จะทำให้เพิ่มความสามารถในการซึมซับ กิ้วกิ้ว เป็น skill ที่น่าสนใจพอตัวเลย แปลว่าเวทมนต์ดูดซับนี้สามารถใช้โจมตีและ heal ได้เลยสินะ ยังไงก็เถอะวันนี้เป็นวันที่ได้รับชัยชนะง่ายซะเหลือเกิน นายท่านกำลังประเมินพลังของ monster ต่ำไป บางครั้ง monster จะสามารถวิวัฒนาการตัวเองให้เปลี่ยนเป็นระดับต่างๆที่สูงขึ้น เมลฟิน่า เดี๋ยวนะ ถ้า monster เลเวลเพิ่มขึ้นก็สามารถวิวัฒนาการได้สินะ เลเวลไม่ได้เป็นตัวแปรที่แน่นอน โดยเฉพาะสไลม์ที่มีวิวัฒนาการที่หลากหลาย เอ๋ นายท่านกำลังคิดที่จะทำอะไร หลังจากที่ฟังเธอพูด ฉันก็คิดขึ้นว่าต้องการที่จะพัฒนาการตัวเองขึ้นไปอีก ไปกันเถอะโคโตะ คะ ยินดีด้วยค่ะ คุณเควิล คุณทำภารกิจสำเร็จและได้เลื่อนขั้นเป็นนักผจญภัยระดับ E เย้ ยาฮู คุณเควิลได้เป็นนักผจญภัยของอาณาจักรไหนหรือเปล่า คุณนั้นได้สามารถเข้าร่วมกับปาร์ตี้ใครเลย แต่สามารถเลื่อนระดับของตัวเองได้ในหนึ่งอาทิตย์ แล้วไหนจะยังสามารถทำภารกิจที่ได้รับในระดับเดียวกันกับคุณได้สำเร็จด้วยตัวคนเดียว คุณอาจจะเป็นมือใหม่ก็จริง แต่ฉันมั่นใจแล้วว่าคุณต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่าขอบใจนะ โทษทีฉันบอกอะไรเธอไม่ได้ ฉันเองก็ต้องขอโทษด้วยค่ะที่ถามเรื่องส่วนตัวของนักผจญภัยมากเกินไป ก็นะ เขาคือคนที่ถูกอัญเชิญโดยมาจากอีกโลกหนึ่ง ถ้าได้ไปเข้าร่วมปาร์ตี้กับใครแล้วก็ความแตกเป็นแน่ เงียบน่าเมลฟิน่า คือฉันอยากได้ภารกิจของระดับ D ที่ไม่ใช่ระดับ E น่ะ ไม่มีปัญหาว่าดูเหมือนคุณจำเป็นจะต้องค้นหาอุปกรณ์ใหม่ๆ เพราะว่าชุดและอาวุธของคุณมันดูไม่มีพลังอะไรเลยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเข้าใจแล้ว ก็นะ ด้วยการอัญเชิญระดับ S ทำให้ฉันแข็งแกร่งขนาดนั้น ถ้ารู้สึกว่าไม่ต้องเปลี่ยนชุดอุปกรณ์ก็ได้ ถ้าเป็นภารกิจระดับ D แล้วก็ จะบอกว่าปาร์ตี้ของฉันได้รับวิญญาณอัศวินผู้พิทักษ์แห่งความมืด วิญญาณอัศวินผู้พิทักษ์แห่งความมืดอย่างนั้นเหรอ ใครล่ะเนี่ย คุณเซลกลับมาแล้วเหรอคะ ชูบเข้าใจแล้วจ้ะ เพิ่งจะกลับมาถึงเมื่อกี้นี่เอง คุณลำบากน่าดูเลยสินะ เรื่องงานนะคะ เองเจิลจัง คิดว่าฉันคนนี้เป็นใครกันน่ะ ทั้งหมดน่ะเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ ถึงฉันจะเป็นการต่อสู้กับมังกรที่ดุเดือดก็ตาม แต่ยังไงก็เป็นแค่ระดับ C แล้วนะ โทษทีนะไม่ทราบว่านายเป็นใครน่ะ โอ้ โทษที ลืมแนะนำตัวเองไปเลย ฉันก็คือเชล นักผจญภัยระดับ D นักดาบเวท เลเวล 34 มนุษย์เพศชายอายุ 25 ผู้สังหารปีศาจ ค่า status เยอะกว่าพระเอก ฉายาผู้สังหารปีศาจอย่างนั้นเหรอ ถึงจะพูดอย่างนั้น แต่ความสามารถของเขาก็พอๆกับระดับ B เลย เชลชอบกดขี่ข่มเหงพวกหน้าใหม่ตลอด และเขาชอบมาโชว์พาวให้พวกหน้าใหม่ โดยทำภารกิจระดับของตัวเขา ยังไงก็ไม่เกี่ยวข้องกับเราอยู่แล้ว ปล่อยไปก็แล้วกัน เกือบลืมไป ไม่มีใครในกิลด์นี้แข็งแกร่งกว่าเขาอีกแล้ว ฉันจะบอกว่าปาร์ตี้ของฉันจะไปจับวิญญาณผู้พิทักษ์แห่งความมืด จะมากับเราไหมล่ะ เจ้าหน้าใหม่ที่หลายคนพูดถึง ฉันได้ยินมาว่านายแตกต่างจากนักผจญภัยคนอื่นๆ เดี๋ยวสิ เชล จริงที่ว่าภารกิจนั้นเป็นของระดับ D แต่ว่าตามข้อมูลที่วิญญาณอัศวินผู้พิทักษ์แห่งความมืดแข็งแกร่งกว่าทั่วๆไปนะ คุณเคลวิเองก็เพิ่งจะเลื่อนเป็นระดับ E อย่าเป็นห่วงไปเลย ฉันจะปกป้องเขาเอง จะไปไหมล่ะ โทษทีนะ แต่ว่าฉันไม่ต้องการปาร์ตี้นะ งั้นเหรอ ก็จริงเนาะ ที่นายก็เพิ่งเลื่อนขั้นจากระดับ F เอง ไม่มีใครมาหัวเราะหรอกน่า อย่าเพิ่งเข้าใจผิด ฉันจะไปสู้ในแบบของตัวเอง มาแข่งกันไหมล่ะว่าใครจะโค่นเจ้านั่นได้ก่อนกัน นายท่านได้ฟังอยู่หรือเปล่า มันเป็นกับดักสินะ ผู้สังหารปีศาจไม่ใช่ฉายาที่จะได้รับจากการกำจัดหน้าใหม่ และปาร์ตี้ของเขาก็ดูมีพิรุธ ก็ดีเลยว่าจะลองทดสอบอะไรสักหน่อย ไม่คิดว่าจะเป็นศัตรูที่คู่ควรบ้างเหรอ นายท่านนี่แหละนะ งั้นวางแผนก็คือสู้กับคนบ้าอย่างนั้นเหรอ เสียมารยาทจังนะ แล้วไหนเจ้านั่นล่ะ กลิม พวกเรามาแล้ว ชื่อกลิม ว่าไงนายน้อย โจรเลเวล 27 มนุษย์ชายอายุ 19 ปี เย้เฮ้เฮ้เฮ้ status เป็นโคตรโหดเลย ชื่อรอช Berserker เลเวล 36 มนุษย์เพศชายอายุ 33 ปี ไอ้นี่แม่งโหดกว่าอีก skill วิเคราะห์ของผมระดับ 4 แต่ก็ไม่สามารถมองเห็น status ของเจ้าหน้าใหม่ได้ บางทีเจ้านั่นอาจจะอันตรายกว่าที่เราคิดก็ได้ครับ เฮ้ ฉันคิดว่ามันเป็นคนบ้าคนหนึ่งที่ดูเหมือนกำลังจะซ่อนอะไรบางอย่างไว้อยู่ นี่เชล ให้ฉันเป็นคนได้ปีเจ้านั่นเถอะ ลาใจเย็นน่า ก็เป็นซะแบบเนี้ย ว่าไงนะ ก็ยังที่ฉันเตือนแกทุกทีว่าอย่าทำทุกอย่างอย่างข้าอย่างข้าและค่อยๆ อย่าพึ่งพาความแข็งแกร่งและความบ้าอย่างเดียว ฉันไม่สนใจอะไรเล็กๆน้อยๆหรอก ก็แค่อยากฆ่าเขาก็พอ สมองของแกก็มีแต่กล้ามเนื้อสินะ ทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นหน่อยสิ เจ้าหน้าใหม่ มึงโรคจิตปะวะเฮ้ย เรนเจียนระดับดี วิญญาณปีศาจ ปราสาทโบราณ นี่มัน เยสโดโอลิมปัส พวกมันถูกจัดการไปหมดเลย เป็นไปได้ด้วยตัวคนเดียวเนี่ยนะ นั่นก็ข่าวลือมันจะแตกต่างจากคนอื่น เป็นเรื่องจริงสินะ อ้าว นั่นคุณเชล ไม่ใช่เหรอ มาจนได้สินะ วิญญาณอัศวินผู้พิทักษ์แห่งความมืดอยู่ข้างหลังประตูบานนี้แล้ว ไม้เท้าเขียว มันเหมาะที่จะใช้เวทมนต์สีเขียว แสดงว่ามันคือจอมเวทสีเขียวสินะ โง่หรือเปล่าเจ้านั่น พยายามปกปิดตัวเองแทบตาย แต่ดูจากการแต่งตัวนั่นสิ ไหนมาดูกันว่าใครจะเป็นคนจัดการมันได้ก่อน แล้วทำไมแกถึงรอพวกเราอยู่ตรงนั้น แกเป็นคนวางแผนอะไรอยู่ หรือว่าแกไม่สามารถเอาชนะได้ ก็เลยจะให้พวกเราช่วยอย่างนั้นล่ะ แน่นอนว่าผู้ชนะก็คือฉัน แต่ว่านะ เป้าหมายของพวกแกคือฉันใช่ไหมล่ะ งั้นพวกแกก็คือศัตรู ชืบนายน้อย เขา ทำไมมันถึงรู้แผนของพวกเราได้ ที่กิวแจ้งให้ทราบอย่างนั้นเหรอ หรือเขาตั้งใจจะจัดการลาดเพื่อฆ่าหัวก็ได้ ไม่ต้องมาพูดถึง skill ปกปิดของเขาเลย นั่นน่ะอยู่ในระดับสูงเช่นกัน ที่เขาแกล้งเป็นหน้าใหม่เพื่อล่าค่าหัวอย่างนั้นเหรอ ค่าหัวเจ้าพวกนี้ เจ้านี้มีค่าหัวด้วยอย่างนั้นเหรอ ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่ดี ก็นะ พร้อมหรือยังล่ะ นี่เจ้าหัวล้าน อย่ามัวแค่หลบอยู่ข้างหลัง เข้ามาก่อนเลยสิ แกว่าใครหัวล้านฮะ เจ้านักเวทนี่ หยุดคุยโวได้แล้ว ลาช อย่าไปหลงกลมัน เสร็จกู จื้อพระชาพระโชพระเชฟหลบแบบพระเอก ยัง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 ไม่ตีกูอีก กูจะได้ใช้ skill หลบแล้วเนี่ย คือเบงขี้ นี่มันอะไรกัน แกทำอะไร เวทมนต์สีเขียวระดับดี บ่อพันธนาการ นี่เป็นเวทมนต์ที่จะสร้างบึงดูดกลืนขึ้นมาเอาไว้หยุดศัตรู บ้าจริง ต้องไม่ใช่แบบนี้สิ skill ปกปิด เขาได้สร้างบึงนั่นขึ้นมาแล้วใช้ skill ปกปิด เพื่อซ่อนมันเอาไว้ ไม่น่าเป็นไปได้ เพราะ skill ตรวจสอบของฉันมันตรวจไม่พบอะไร โธ่เว้ยแค่บึงกระจอกกระจอกโดยความแข็งแกร่งของฉัน เวทสีเขียวระดับ F คมมีดวายุ ฉีอย่ามาทับกระเจหัวล้านนะ เฮ้ยเชิญหลบแบบพระเอก แต่จริงๆกูเป็นตัวร้าย เนี่ยช่วยด้วย เอ้ยกริมจะหนีไปไหนฟะ นายน้อยลาขอโทษด้วย แต่ตอนนี้ขอเพ่นก่อน เขาอันตรายเกินไปสัญชาตญาณของฉันบอกแบบนั้น โถ่เว้ย ฮึสู้คนเดียวไปได้กูก็หมาหมู่สิ กริมกำลังจะหนีไปแล้ว เซลกำลังจะมาในไม่อีกกี่วินาที เข้าใจแล้วทั้งหมดอยู่ในการคำนวณ จงออกมาโคโตะไปบล็อกทางเข้าไว้ จีด เฮ้เดี๋ยวสิ อะไรกันเนี่ย ชื่อโคโตะ นี่มันอะไรกันฟะเนี่ย เป็นสลามเผ่า ฉายา พลูกืนกิน เออ เพจผู้แปล อื่นๆได้ที่ Facebook เซไค ก็อตเทนเฮ้อ พากมาเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ยเพราะงั้นก็ขอให้สนุกนะครับ ที่ผมไม่ได้เป็นอัพเป็นเวลานานก็หามังงะสนุกๆใหม่ๆทำอยู่ แต่กลัวไม่มีคนดูก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่เลย แต่เนื่องจาก พวกเราเนี่ยมีกำลังใจที่จะทำต่อแล้ว เพราะงั้นคนดูช่วยดูให้ด้วยนะครับ ผมทำมาเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ยเพราะงั้นดูด้วยดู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 ให้จบคลิปก็ได้ มันสนุกมากเลยนะครับ ดูดูดูนะ อันนี้ก็น่าตอนท้ายคลิปก็นี่ก็เพจผู้แปลนะ อ่านได้นะ เออ